สวัสดีครับผมช่องเกมบอลเหมือนเดิม อันนี้แปลงผมมามีต้นตำๆอ่ะแบบผมจะให้เบิ้งเลยว่ามันตำจากต้น เป็นแถวแถวนึงอ่ะคือตำตลอดอ่ะแล้วอันนี้ผมสิมาบอก ไม่ให้ไอ้เบิ้งว่าเทคนิคที่ผมกรีดอะผมกรีดแนวใดมันถูกปะ ใครพวกใครหู้เทคนิคก็มาสอนๆกันในเด้อเทคนิคผมนะผมสิกรีดแล้วแบบบิดออกข้างเนี่ยพอกรีดปุ๊บมือผมสิบิดออกจังซี่เลยเนี่ยปุ๊บปุ๊บจังซี่บ่รู้มันถูกปะแต่ผมพยายามบ่ให้มันเข้าหน้าเนี่ยพอสิได้ไหมผมสิบิดออกเห็นไหม เนี่ย มีผมสิบิดออกข้างเนี่ยผมสิบิดออกข้างเลยครับ เนี่ย เห็นไหมผมสิบิดออกข้าง บ่รู้ถูกป่ะแต่ว่า ผมว่ามันพยายามแบบพยายามรักษาหนามันไว้ครับ โอเคต่ำต้นหนึ่งต่ำต้นที่สองโอ้โห ต่ำเตี้ยเลียดินนะโลก มานะ ตรงนี้มีอ้อมหน่อย จิกหัว จิกอีกรอบจิกแล้วฉีก ฉีกออกข้างฉีกออกข้าง ว่าเขาเนื้อหรอกมั้ง เออว่าเขาแกนหรอกมั้ง ผมจะกรีดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ไอ้เบิ้งเทคนิคว่าผมกรีดมันโอเคป่ะ มันได้บ่ได้จังไดก็ บอกกันสอนกันเด้อเขาก็มือใหม่นะเขาก็บ่ค่อยเก่งเท่าใดผมก็เบิ้งช่อง คนอื่นช่องไอ้น้องๆทุกคนอยู่เอาสร้างสวนยางคือกันเนาะ นี่ต่อปุ๊บ <coughs> แบบช้าๆนะปึ๊บ ฉีกออกข้างเนี่ยฉีกออกข้างฉีกออกข้าง ฉีกออกข้างเนี่ยมันสิเป็นรอยฉีกออกข้างให้ผมเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยมันสิฉีกออกข้างเลยเนี่ย เห็นไหมครับผมสิฉีกออกข้างเลยพอมาตรงนี้ผมสิแบบปุ๊บตรงสีแล้วก็จิกไป จริงๆก็เหมือนมือโปรอยู่นะว่าไป อ่ะสิไปเรื่อยๆแล้วนะ เหมือนกันครับ อ่ะต่ำต้นที่สาม ไม่ต้องตอกนั่นละไม่ต้องขีดเส้นนะ อู้ ฉีกออกข้าง เนี่ยเวลาฉีกออกข้างผมฉีกออกข้างเร็วๆเนี่ย ปึ๊บ โอเคก็สวยเนี่ยก็ออกอยู่ ครับ มาต่ำต้นที่สี่อันนี้บ่ค่อยต่ำป่ะเด็ ปกติผมอยากกรีดเนี่ยจะให้กรีดมาเนี่ยที่โอเคเลยเนี่ยที่หาห้องต้องนั่งว่ะ แล้วก็กรีดยากยากกว่าดิเวลาเขานั่ง อึ๊บ อ่ะ อึ๊บอึ๊บใส่ละ ที่หัวก่อนเฮ้ยหัวไม่ค่อยมีว่ะ ไปครับไป จิกหัวตรงเนี้ยบุ้งว่าเขาจิกเขาแกนได้หรือเปล่าง่ำจิกอ่ะแม่ผมบอกว่า สำคัญเลยส่วนสำคัญเลยจิกเนี่ยก็จิกเนี่ยสุดท้ายแล้วจิกหัวตรงเนี้ยน้ำยางสิออกดีมึงเนี่ย ก็เลยพยายามจิกให้มันเขาแกนแม่งหมด อึ๊บอึ๊บ อุ้ยไงอ๋อนี่ไง สวยครับสวย ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะ <coughs> จิ้มหัวจึ๊บอุ้ยสวยครับจิ้มสวยนี่ ไปครับ ไปครับ จิ้มหัวยัดขึ้น เพียแล้ว ออกดีออกดีออกดี โอ้ตัวนี้ออกดีนี่ เบิ้งก็หู้นี่อันเนี้ยคือมีดหนึ่งแท้ๆเลยนี่ แล้วทำไมมันอันนี้จังลูก กดลงไปหน่อยลูกกดลงไปหน่อยลูก โอเค กดเฉียงๆหน่อยไม่เป็นไร ต้นเนี่ยพอสีพยายามกรีดแบบสุดฝีมือเลยไหม จิ้มหัว ชึบ ไปครับ ไปครับ จิ้มหัวงัดขึ้นเพีย เร่งเขาเรียกเร่งสปีด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ต่ำอีกกี่ต้นเนี่ย ทุกแถวแหละ อึ๊บ อึ๊บโอเค มา จิ้มหัวกดไปก่อนแล้วก็ เฉียงออก นี่ก็กดหมุน ไงว่าผมกรีดขึ้นแล้วไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมนะครับ กรีดแบบบ้าบาดเขาเนื้อเขานานี่ผมไม่รู้สิมันบาดอยู่ปะ แต่คิดว่าเขากรีดเก่งขึ้นอ่ะเก่งขึ้นหลายแหละสำหรับผมอ่ะ หลายก็ก่อนที่มาเฮ็ด YouTube อีก แต่เฮ็ด YouTube เขาก็บ่ได้หาความรู้ผมก็กะว่ากรีดแล้วสวนเจ้าของนะ วันนี้แบบมีคนบอกว่าเรากรีดผิดนะกรีดอย่างงู้นผมก็โอ้พยายามหาความรู้ไป ถ้าเรากรีดแบบ นี่นะ ไม่ได้กรีดแบบเสียงนี่ผมลองกรีดดึงไงผมพยายามลองกรีดแบบดึงดึงดูเนี่ยปับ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  เพราะจะบกรีดเสียงผมลองกรีดดึงเมื่อกี้ สังเกตป่ะครับมีต้นต่ำๆเห็นป่ะ เชี่ยต่ำทุกต้นเลยมั้งเนี่ย ขายวันที่4โอเควันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ลงคลิป วันนี้วันที่1อีก3วัน ได้สำนีได้นี่ สีได้ขายอีก3 มือครับอีก2 มีด จิบหัวกดไป กรีดยากกว่าแค่นี้ เห็นไหมเฉียงออกเฉียงออกเฉียงออก เฉียงเฉียง จิกหัวหมุนขึ้น ไง จิกหัวแล้วหมุนขึ้น โคตรเปรี้ยว ทุ่มใจจัง เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องออกก็ได้มั้ง โอเคอยู่ อุ้ยอุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ยเขาแกนไว้เลยเขาแกนหัว จิ้มหัว เนี่ยอย่างน้อยก็เบิ้งหูเนี่ยอาจจะเป็นซ่าอยู่เลยเนี่ยเบิ้งได้เนี่ย เขาจิกเข้าไปได้แปลว่ามันยังไม่เข้าแกน แต่ว่าแค่ว่า บ่รู้มันเข้าซ่าอยู่ป่ะหรือว่าแค่ยังเปลือกนอกอยู่ แต่ผลลัพธ์มันก็ออกแค่นั้นก็โอเคแล้วครับ ไม่ตามอีกอะ ทำไมเจอต้นต่ำๆวะ ทำไมอ่ะทำไมเจอต้นต่ำๆทำไมอ่ะ เฮ้ยหายไปเดี๋ยวเบิดละ ใส่อะไรอย่าง <laughs> แต่ต้นนี้มันออกน้อยมันออกน้อย เอาใส่ยางกูไปใส่ละบัดนี้ ยางเสียเว้ย ยุงกัดยุงกัดยุงกัด นะครับบ่คิดเอ้ยขีดเสร็จจังไรกันมันไหลออกข้างครับ ปับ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  จิ้มหัวจิ้มหัวก่อนนี่จิ้มปกติแล้วเขาว่าให้จิ้ม จิ้มเสร็จแล้วก็ไป ไป ไปลูก จิ้มหมุนขึ้นงัด ไง เอาจริงกี่เขาเนื้อยอมรับอยู่ครับแต่ว่าขอให้น้ำยามันออกผมก็พอใจละ เดี๋ยวอีกสองต้นครับอีกสองต้นเท่าไหร่กี่ทีแล้ววะ
7 จะ 8 แล้ว
7 แล้ว
7:45 46แล้ว
เฮ้ยต้นนี้โอเคอยู่ต้นนี้โอ้ย สังเกตไหมล่ะสังเกตว่าทุกคน ตามทุกต้นมันต้องได้เหมือนเขาลุกดังทุกต้นอ่ะ โอ้ย ก็ทรมาน อ้าวมันนั่งขี่ตอนเนี้ย มันเขานั่งขี่อุ้ยต้นนี้ทำไมกว้างจัง เฉียงออกข้างไปลูก โอ้โหไหลตามมาละไหลตามมาละโอ้โอ้ โอ้กี่ประทันวะ ไหลมาส้นมีดเลยเว้ย อุ้ยต้นนี้เอาไงดีเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย แม่งเลย โอเค ครับต้นนี้ ไง ได้นั่งทุกต้นโอ้ย ไม่คักไม่แน่เอ้ยอย่างกัดกูละ อึ๊บ อึ๊บโอเคนิดนึงพอแล้วไม่ต้องเอาหลาย มา จิก ไงผมกรีดถูกป่ะครับผมว่าน่าจะถูกวิธีอยู่มั้ง อันนี้แบบกรีดทีๆแล้วก็หัน โอ้ โอ้ โอ้ยเบิดแห้ง เป็นไงครับวิธีกรีดแบบผม พิดถึงจังไดก็ทักบอกคอมเมนต์บอกได้เด้อครับไอ้ แต่ผมว่าเนี่ยแหละเทคนิคคือแบบโอเคแหละสำหรับผมนะ ก็ เดี๋ยวรอยามก็เดี๋ยวผมสีว่าทายให้เบิ่งครับว่าผมกรีดมันออกลายปันใด เดี๋ยวยังไงอ่ะรอเจอยามก็ครับว่าไปเลยแล้วกัน